สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันครับวันนี้ตรงกับวันพระนะครับที่ 16 เดือนเมษายนนะครับซึ่งเป็นวันหยุดวันสุดท้ายนะครับพรุ่งนี้ เราก็ทำงานกันแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างนะฮะวันหยุดสุดท้ายนะฮะบางคนแบบหนืดมากเลยนะ ส่วนใหญ่ต้องบอกนะครับว่าแบบคนที่แบบโอ้โหใช้สมองใช้ร่างกายใช้พลังงานเยอะนะครับในการทำงานต่างๆนะฮะหรืออีกประเภทหนึ่งคือแบบไม่ค่อยชอบในงานที่ตัวเองทำสักเท่าไหร่นักนะครับ เนี่ยกลุ่มเนี้ยเวลาวันหยุดเนี่ย โอ้โหแบบอยากจะแบบระเบิดเต็มที่อยากจะพักผ่อนอยากจะเที่ยวอยากจะคือแบบ แล้วก็วันสุดท้ายของวันหยุดก็แบบไม่อยากนะครับไม่อยาก กลับบ้านนะฮะไม่อยากทำงานนะครับมันจะมีอารมณ์คล้ายๆนะครับ มันก็คล้ายๆกับตอนที่เราเรียนเนาะ พอหรือว่าประมาณตอนเรียนแต่บางคนที่ แบบคืนวันอาทิตย์เนี่ยฮะโอ้ไม่ค่อยอยากจะวันจันทร์เลยประมาณนี้ครับ โอเคฮะไม่เป็นไร แต่วันนี้วันพระนะฮะวันพระแปลว่าใครที่ฟัง คลิปนี้ตอนกลางคืนก็เป็นคืนวันโกนนะครับและเป็นวันโกนในช่วงเทศกาลนะครับของ วันที่ร้อนแรงนะครับช่วงนี้รอยต่อของ ปีใหม่ไทยเก่านะฮะและดาวกลุ่มดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสโคจรตอนนี้เรียกว่าทับลัคนาอยู่ของดวงเมืองนะครับ แล้วมีดาว4ดวงโคจรวินาศนะฮะ ก็ต้องเตือนว่าช่วง 2-3 วันนี้อารมณ์สวิงแรงมากนะครับ พวกเรานะฮะของเราเองนะครับอารมณ์ทั้งหมดใครที่ ประเภทแบบขี้โมโหนะครับ โดยพื้นฐานเป็นคนขี้โมโห อารมณ์ก็จะโมโหปืดปาดปืดปาดไวมากนะฮะแต่ใครที่แบบเป็นคนขี้เหงานะฮะเข้าใจบ้างสิ ก็จะอารมณ์แบบช่วงนี้โอ้โหเหงาโอ้พระอาทิตย์จะตกแล้วโอ้จะกลับบ้านแล้วคือมันจะเป็นอารมณ์แบบดิ่งนะฮะต้องระวังนะครับ ฉะนั้นใครที่ช่วงนี้ อารมณ์แบบมีภาวะนะครับซึมเศร้าเล็กๆนะครับ มันก็จะแบบจิตดิ่งๆตกๆนะฮะ ฉะนั้นช่วงนี้หาอะไรที่แบบมีความสุขทำนะอย่าอยู่คนเดียวหรือถ้าอยู่คนเดียวมีความสุขก็ทำนะฮะแต่ถ้าอยู่กับคนเดียวแล้วไม่ค่อยแฮปปี้ช่วงนี้ก็หาอะไรสนุกๆทำนะครับ คือเป็นช่วงวันสองวันนะฮะ ต้องระวังอารมณ์ มันจะ เรียกกระตุกนะฮะพื้นฐาน ของใจเราออกมานะครับ ใครที่มีนิสัยแบบไหน วันนี้มันจะเอาสันดานดิบของเราออกมานะครับแบบนี้เลยนี่ ฉะนั้นถ้าใครที่มีแฟน อารมณ์เสียง่ายหงุดหงิดง่ายเป็นคนขับรถไวยิ่งต้องระวังเลยนะเนี่ยแปลว่าเดี๋ยวเดินทางสมมติว่าใครที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่จะเดินทางกลับบ้านแล้วแฟนขับด้วยก็ต้องคอยเตือนคอยดูนะฮะ แล้วก็ คอยตื่นดูเขานะฮะอย่าหลับตลอดทางครับเรียกว่าเป็นเพื่อนคุยเขานะฮะเดี๋ยวเขาจะ มีอารมณ์หรือว่าบางทีใครที่ช่วงนี้เห็นว่าร่างกายเอื่อน อ่อนแรงแล้วก็ไม่สบายใจแล้วก็เรื่องไม่สบายกายด้วยนะครับ ถ้าขับรถทางไกลระวังอุบัติภัยนะฮะนี่ครับวันสองวันนี้มันมีเรื่องแปลกๆผมก็เลยต้องเตือนก่อนโอเคนะครับ เรื่องของเลขและสีมงคลก่อนนะครับเดี๋ยวลืมนะฮะเลขแรกครับ มีเรื่องนี้ฮะ เลข2นะฮะต่อมาคือเลข6นะครับต่อมาคือเลข8แล้วก็เลข1นะฮะ เนี่ยเลขนี้เลย168นะฮะแล้วก็เติม2ไปอีก1ตัวนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ส่วนสีที่ถูกโฉลกครับมีตรงนี้ฮะสีแรกคือ สีแดงนะครับ เล่นแดงนะฮะ สีต่อมาครับคือสีขาวนะฮะสีต่อมาคือสีเขียวฮะสีสุดท้ายคือสีน้ำเงินครับส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆหรือมักไม่ค่อยใช้คือสีเทานะครับแล้วก็ถ้าต้องเลือกซ้ายขวาวันนี้เลือกซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายล็อกซ้ายไว้นะฮะ วันนี้ ถ้าใครเดินทางนะครับ พยายาม ถ้าจะต้องเดินทางทางลัดต้องระวังนะครับ วันนี้ผมก็จะบอกว่ามันมีดาวนะฮะจริงๆมันมีดวงดูได้หมดแหละนะฮะว่า ควรขับรถทางไหนสไตล์ไหนแนวไหนนะฮะ วันนี้ถ้าไปทางลัดต้องระวังนิดนึงนะครับอาจจะมีอะไรที่ขลุกขลักหรืออะไรที่มาตัดหน้าหรืออะไรที่แบบคือต้องระวังฮะไม่ใช่ไม่ไปไม่ได้นะครับไปได้แต่ว่าขับรถดีๆนิดนะฮะแล้วคอยสังเกตดีๆครับมันจะมีเรื่องอะไรที่ แบบกระทันหันหรือว่าเรื่องอะไรที่ทำให้แบบหลงไปใหญ่นะฮะหรือหลงทางไปใหญ่หรือมันไม่เป็นไปตามแผนที่นะฮะก็เตือนนิดนึงแล้วกันนะสำหรับใครที่จะเดินทางแล้วต้องการใช้ทางลัดวันนี้นะครับ ไปได้ฮะแต่ต้องมีสติในการขับรถนะครับโอเคนะ วันนี้มีฤกษ์งามยามดีฮะฤกษ์เกี่ยวข้องกับการไหว้พระขอพรครับ ขอพรไหว้พระ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อธิษฐานจิต บางคนก็บนบานศาลกล่าวก็เอาตามสะดวกของเราแล้วกันนะฮะหรือแม้แต่เราเรียกว่าขอความเห็นใจขอความเมตตาขอตังค์นะครับนี่วันนี้บางคนอยู่ต่างจังหวัดกำลังจะอยู่กับ ครอบครัวนะฮะกำลังจะกลับมาทำงานแล้วนะครับก็ขอพรคุณพ่อคุณแม่นะฮะพร้อมกับขอตังค่ารถกลับมาด้วยนะครับเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่เขาก็จะ ดีใจนะฮะท่านจะปลื้มนะครับน้ำตาไหลเลยนะฮะแม่ลูกขอทุกอย่างนะฮะโอเคนะครับวันนี้คือขออะไรก็มีโอกาสได้แล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้ ถ้าเรื่องความรักก็เด่นครับขอความรักขอคืนดีถ้าใครที่มีปัญหากับแฟนก็ขอคืนดีเรื่องต่างๆนานาก็ได้ครับเห็นไหมเรื่องขอพรขออะไรก็อย่างคือล้างนะครับจริงๆวันนี้มันเป็นวันของการล้างอาถรรพ์ดี ก็เหมาะกับการถ้ายุคปัจจุบันก็ล้างบ้าน Big Cleaning Day นะฮะ บางทีก็ใช้วันนี้วันสุดท้ายของการ พักผ่อนก็เคลียร์บ้านก็ได้นะฮะเอาของไม่ใช้ออกจากบ้าน เคลียร์บ้านเคลียร์โต๊ะเคลียร์ห้องนอน บางคนโอ้โหบ้านใหญ่นะฮะแล้วทำเองคนเดียวก็เหนื่อย ก็เอาห้องนอนของเราก็ได้หรือเคลียร์โต๊ะทำงานกันนะฮะเอาฤกษ์เอาชัยครับวันนี้วันดีนะก็เหมาะกับการเคลียร์ ของใช้ในบ้านที่ไม่ใช้ออกไป หรือเคลียร์ขยะออกไป หรือเคลียร์บ้านให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดตาสบายตาให้สบายใจ หรือเรียกว่าชำระร่างกายกันนะฮะวันนี้จริงๆก็เหมาะกับการชำระร่างกายครับอาบน้ำสระผมนะครับตัดผมตัดเล็บนะครับเตรียมตัวนะฮะ เสื้อผ้าใหม่ๆเอามาใช้หรือว่าจะรีดเสื้อผ้ากันนะฮะคือวันนี้เป็นวันที่ทำอะไรให้สวยงามเห็นไหมฮะบ้านสวยงามก็คือ Big Cleaning Day ร่างกายสวยงามโอเคตัดผมตัดเล็บหรือว่าทำ หรือว่าโกนหนวดทำอะไรที่มันทำให้ ร่างกายดูใสสะอาดนะครับนี่แหละโอเคนะฮะ อาบน้ำสัตว์เลี้ยงก็ได้นะครับก็ตามสะดวกนะครับประมาณนี้นะครับโอเคนะนี่คือฤกษ์หลักๆของวันนี้นะฮะประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็นี่ฮะนี่พูดถึงวันนี้เห็นตัวเลขมงคล มันคุ้นๆตาก็เลยจำได้ว่าเคยทำนี่ครับตัวเลข168นะฮะคือเลขดูดซับนะฮะจริงๆเราอาจจะเคยเห็นนะ ที่ไหนก็168ใช้168อะไรเงี้ยอยู่เสมอนะฮะ แล้วก็ แล้วเลขใดนะครับที่มีแรงดึงดูดนะครับหนักหน่วงกว่าอีกนะฮะนี่ครับลองเข้าไปดูได้ครับคุณก็พิมพ์ตามนี้ฮะเลข168คือเลขดูดซับนะฮะเลขใดที่ดูดซับได้หนักหน่วงกว่านะครับก็ลองเข้าไปดูนะฮะ จริงๆตัวเลขเนี่ยมันก็มีความสัมพันธ์กับคนเราเนาะ เกิดมาก็มีวันที่ละ มีวันที่เกิดวันเกิดปีเกิดเวลาเกิดนะฮะ แล้วก็ได้เลขประจำตัวบัตรประชาชนได้เลขประจำตัวนักเรียนเลขประจำตัวนักศึกษาเลขประจำตัวบัตรพนักงานเลขทะเบียนรถเลขเบอร์โทรศัพท์โอ้โหตัวเราชีวิตเรานะครับสัมพันธ์กับตัวเลขนะฮะเขาก็เลยจัดหมวดหมู่ว่า ถ้าดวงแบบเนี้ยหรือว่าวันแบบเนี้ยจริงๆใช้เลขอะไรถึงจะดีไม่ดีหรือว่าเลขอะไรเป็นเลขเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเลขอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญญา ก็คือใช้เลขต่างๆกรุ๊ปต่างๆที่เขารวมสถิติไว้นะครับว่าเลขเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองเลขเด่นเรื่องงานนะฮะนี่ครับเพราะนั้นเราจะเห็นบ่อยเหมือนกันนะฮะเลข168สังเกตไหม มีทั้งบริษัทเนี่ยก็เยอะนะฮะหรือว่าใช้เป็นเลขเบอร์โทรศัพท์นะฮะ168นี่เลขตัวเลขมันแรงนะฮะแล้วก็เกี่ยวข้องกับการค้าขายนะครับประมาณนี้นะฮะมันเหมือนกับเลขทะเบียนรถสังเกตไหม พวกรถยุโรปนะฮะอย่างรถเบนซ์รถอะไรก็ตามนะฮะเขาจะมักจะใช้ 59 95 55 99 99 55นี่ประมาณนี้ฮะจริงๆมันมาจากสูตรนะครับเรื่องของเลขศาสตร์เหมือนกันนะ ว่ารถยุโรป เลขอะไรที่เหมาะรถญี่ปุ่น รถเกาหลีมันมีนะฮะแล้วมาสัมพันธ์กับดวงของเรานะครับเนี่ยเดี๋ยวหลังจะเล่าให้ฟังนะฮะก็โอเคนะครับ มันก็ดูได้หมดนะฮะทุกอย่างมันมีหมวดหมู่ของมันนะฮะ ทำหรือใช้แล้วมันเฮงนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหขับรถยุโรปมันคือหรูต้องเลขสวยไม่เกี่ยวนะฮะเลขรถญี่ปุ่นเลขสวยๆก็มีนะฮะเลขเกี่ยวกับเงินทองเลขเกี่ยวกับโชคลาภเลขเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับ โอเคนะฮะ ก็วันนี้ก็หลายคนก็จะเดินทางนะฮะหลายคนเดินทาง กลับต่างจังหวัดนะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็มีสติดีๆนะฮะแล้ววันนี้ก็เป็นวันพระนะฮะมีโอกาสจังหวะ ก็ เอาฤกษ์เอาชัยครับตอนเช้านะฮะใส่บาตรไหว้พระทำบุญหรือไม่ก็ขอพรคุณพ่อคุณแม่นะฮะ หรือว่าปกติเรา ไม่สะดวกที่จะไปไหว้พระนะฮะเพราะว่าตอนเช้าจะเดินทางกลับแล้วก็ ไหว้คุณพ่อคุณแม่นะฮะแล้วก็ โมทนาทำบุญหน้า แบงค์สีอะไรก็ตามนะฮะก็ ถวายคุณพ่อคุณแม่นะฮะ โอเคนะประมาณนี้ครับจบครับขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวันนะครับขอบคุณทุกท่านนะฮะแล้วก็ ผมก็มีสมัครสมาชิกนะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษฮะเหมือนกับว่าเป็นการเชื่อมสัมพันธ์กับช่องนะครับหรือว่าก็เรียกว่าสนับสนุนช่องนะฮะก็เอาตามสะดวกเนาะแต่มันมีสำคัญนะผมก็เลยไปเปิดดูการสมัครสมาชิกว่า มันมีปุ่มนะฮะที่พอกดนะครับว่าสมาชิกมีใครบ้างนะฮะ แล้วเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกเนี่ย ถ้าคอมเมนต์อะไรไว้เนี่ย เราจะเห็นเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกช่องนะฮะคอมเมนต์เนี่ยเราจะเห็นเขาหมดเลยนะว่าเขาคอมเมนต์อะไรมา มันก็ตอบง่ายขึ้นหน่อยนะฮะบางที ถามอะไรมานะฮะ โอเคปกติก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้างอย่างเงี้ยแต่ถ้า ปกติผมก็จะมาช่วงหลังก็จะมากดนะครับที่สมาชิกช่องนะฮะก็มาดู มีเพื่อนชื่อนี้คุ้นๆนะ อ๋อคนนี้คอมเมนต์บ่อยออกมาเป็นสมาชิกแล้วนะฮะบางทีผมก็เข้ามาเขียนมาตอบอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะฮะก็ประมาณนี้นะครับคือไม่ได้แบบ fix อะไรตายตัวเนาะก็เหมือนเป็นการเหมือนกับเชื่อมสัมพันธ์ช่องนะฮะไปแล้วครับ ก็เดินทางปลอดภัยนะครับก็ระวังอารมณ์นะฮะแล้วก็ ระวังลืมของนะฮะวันนี้เป็นวันแห่งการหลงลืมนะบอกนะฮะวันนี้เป็นการหลงลืมขับรถก็ระวังหลงหรือแม้แต่บางคนแบบกลับมาจากที่พักกลับมาจากอะไรก็ตามกำลังจะเดินทางกลับบ้านระวังหลงลืมของไว้ที่ที่พักนะครับตรวจสอบเช็คดีๆนะอีกรอบนึงนะครับของเราของแฟนเราของลูกเรานะฮะไปแล้วครับดูดวง12ราศีครับราศีเมษครับราศีพฤษภแล้วก็ราศีเมถุนครับเริ่มที่เมษนะครับกิจกรรมนะฮะโอ้โหนี่ วันดีเลยแหละนะครับเรียกว่าเหมาะกับการทำเรื่องสำคัญ เหมาะกับการทำงานเดินหน้าแต่ว่าต้องบอกนะฮะว่าวันนี้ ไฟยังแรงนะฮะ ราศีเมษไม่รู้ว่าไปทานอะไรมานะครับคึกคักนะฮะ ถึงแม้อาจจะแบบหนืดๆฝืดๆอะไรบ้างแต่ว่าวันนี้ดาวพระจันทร์เป็นดาวให้คุณนะครับโคจรเป็นเรียกว่าตำแหน่งเกษตราธิบดีเรียกว่ามันเป็นตำแหน่งที่ ให้คุณในเรื่องของพลังงานพิเศษพลังงานแฝง นั่นทำให้วันนี้ถ้าทำงานก็จะมีประสิทธิภาพการทำงานที่ดี แต่คุณเตรียมความพร้อม อย่างนึงนะครับว่า มันมี2อย่างเรื่องของงานนะฮะเรื่องแรกคือ งานเก่าๆปุบปับฉับพลัน หรือว่างานที่ค้างคาจะต้องโดนกลับมาทำ หรือพยายามต้องเคลียร์ให้จบนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าใครที่แบบ ก่อนสงกรานต์นะฮะ งานอะไรค้างไว้นะฮะยังโดนกลับมาทำนะฮะอันที่2งานใหม่เกิดเลยนะครับ ก็มีโอกาสได้คำสั่งพิเศษหรือว่าจำเป็นต้องทำบางอย่างเพิ่มเติม หรือมีภารกิจอะไรที่นอกเหนือจาก งานประจำของเรานะฮะมีให้ทำนะครับ นั่นแปลว่าวันนี้จะดูยุ่งๆหน่อย วันนี้อะไรที่ วุ่นวายวุ่นวือนะฮะมันก็จะเกิดนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะฮะ มีเหตุปัจจัย ในเรื่องของงานเร่งงานด่วนงานปุบปับฉับพลันแสดงว่าหลักๆเลยเนี่ย วันนี้เจอภารกิจ หลากหลายแบบ หรืออย่างคือแบบเดียวแต่ว่า มันมีงานย่อยออกมานะครับ ฉะนั้นต้องมีสมาธิในการทำงานให้เต็มที่ อะไรจบได้ให้จบก็คือปัญหานะครับอย่าปล่อยคาราคาซัง แล้วก็พยายามทำงานเชิงรุกนะฮะแต่เราจะสังเกตได้คนรอบตัวนะครับในช่วงนี้ เหมือนกับยังตัวมาแต่ใจยังไม่กลับมาจากการเที่ยวนะฮะ มันก็แบบดูฝืดๆหนืดๆนะฮะไม่ค่อยมีสมาธินะครับในการทำงานร่วมกับเรา แสดงว่าตัวเราอะโอเคนะครับทำงานได้ มีความเป็นมืออาชีพคือ เหมือนกับต่อติดเลยนะฮะช่วงก่อน ที่จะหยุดสงกรานต์โอเคขยันแค่ไหนพอหลังสงกรานต์ปุ๊บนะฮะมันก็ ต่อกันติดเลยความขยันนะครับประสิทธิภาพการทำงานดีนะครับเพียงแต่ว่าคนรอบข้างเราจะเหนื่อยๆกับคนรอบข้างหน่อยนะครับมีปัญหาอะไรฮะช่วงนี้หลักๆคืองานเยอะขึ้นแล้วก็คนจะสร้างปัญหานะครับเตรียมความพร้อมด้วยเนาะ แล้วก็งานปุบปับฉับพลันนะครับเตรียมความพร้อมด้วยนะครับต่อมาเรื่องเงินนะฮะ ระยะเนี้ย ดาวการเงินคือดาวพระศุกร์โคจรอยู่ตำแหน่ง วินาศนะครับ มันมีนัยยะว่า ถ้าใครค้าขายนะครับช่วงนี้มีโอกาสได้กำไรพิเศษแล้วก็มีเซอร์ไพรส์นะครับเป็นได้ทั้งลูกค้าเก่าๆกลับมา รวมถึงลูกค้าใหม่ๆก็จะมีเข้ามาด้วยแต่ถ้าใครไม่ได้ค้าขาย เรื่องเงินทองวันนี้ มันจะมีเหตุให้ใช้เงิน แบบที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ ถ้าตั้งใจก็คือ เงินที่เข้ามานะฮะแล้วก็รายจ่ายที่เราเตรียมรอไว้อยู่แล้วก็โอเคหมุนได้ตามปกติต้องซื้อนู่นซื้อนี่ใช้จ่ายชำระหนี้สินหรือว่าจำเป็นต้อง ให้เงินอะไรกับใครก็โอเคได้ตามปกติ แต่ว่าคนที่ ทำงานนะครับอันนี้ก็ต้องเตือนนิดนึงคือมันจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการทำงานนะฮะถ้าใครออกไปนอกเรียกว่าทำงานนอกสถานที่นะฮะ ค่าใช้จ่ายจะเยอะกว่าปกติเยอะเลย ก็เตรียมความพร้อมนี่ด้วยนะครับ แล้วเรื่องเงินในช่วงนี้ได้ซื้อของได้ของที่ดีราคาที่เราพึงพอใจนะครับ หลักๆโดยรวมเนี่ยเรื่องเงินนี่ปัญหาอะไรนะฮะ พอจะหมุนพอจะแก้ปัญหาพอจะวางแผนเรื่องต่างๆนานาแล้วก็จบสวยงามเรื่องความรักนะครับทั้งโสดหรือไม่โสด ความรักช่วงนี้ต้องระวังนะครับ มันมีคนเข้าใจผิด มันมีคนที่คุยแล้วหาเรื่องกับเรา ดาวความรักคือดาวพระศุกร์คือดาวคู่ครองนะฮะ โคจรอยู่คู่กับดาวพุธดาวราหูดาวพระเกตุ ไอ้ดาวกลุ่มเนี้ยมันไปสร้างแรงกระเพื่อมสำหรับคนโสดก็จะมีคนมาชอบหรือแอบชอบหรือว่ามาผูกพันกับเรา ส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วดาวความรักนะครับช่วงนี้ ยังดีที่ยังพอคุยกันได้เพียงแต่ว่า ระยะนี้แบบเบื่อเหนื่อยๆนะฮะเอื่อมๆนะฮะเรื่องกาแฟเล็กน้อยนะครับ บางทีก็อาจจะต่างคนต่างยุ่งๆกับภารกิจหน้าที่การงานก็ได้นะฮะ ก็คือในมุมดาวมันจะมีเหตุให้เจอบ้างไม่เจอบ้างหรือมุมดาวมีเหตุให้ต่างคนต่างจะยุ่งๆในภารกิจส่วนตัวตั้งแต่วันแรกที่ทำงานเลยนะครับสำหรับคนที่ทำงาน วันนี้วันแรกนะฮะ แต่เดี๋ยวก่อนดิเพราะว่าบางคนเขาก็ทำงานอีกวันหนึ่งนะฮะถูกไหม แต่ทั้งนี้นะครับให้รู้ว่า เรื่องงานนะครับใดๆก็ตามมันก็เป็นช่วงที่ มีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆนะครับมีโอกาสได้เดินทางมีโอกาสได้ทำอะไรพิเศษนะครับ คือวันนี้โดยรวมความรักเด่น มีเกณฑ์ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีแต่ว่าวันนี้จะดูยุ่งๆเป็นพิเศษของกันและกันแล้วก็ระวังความขัดแย้งเล็กๆนะครับ วันนี้มันเหมือนก็ง่ายๆความรักมันมีประเด็นอะไรเล็กๆทำให้เราคาใจไม่สบายใจหรือว่ามีความห่วงวิตกกังวล มีอะไรให้คุยกันนะสุขภาพร่างกายร้อนในเจ็บคอแล้วก็เหนื่อยระวังเป็นไข้นะครับท่านที่อยู่ในวัยสวระวังเป็นไข้เป็นหวัดนะครับต่อมาท่านที่อยู่ในราศีพฤษภครับกิจกรรมต่างๆพฤษภวันนี้เป็นวันที่เด่นในเรื่องของการจัดการเรื่องสำคัญ ใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลสิ่งใดก็ตามมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลาเสมอ วันนี้เป็นวันที่ดีของคนราศีพฤษภมีเกณฑ์ดาวพระจันทร์โคจรตำแหน่งสหชะ สหชะคือการเดินทางนะฮะ สหชะคือการเข้าสังคมนะฮะ สหชะคือเรื่องของการบางทีนะเขาเรียกว่าพบปะนะครับญาติพี่น้องนะฮะมันเป็นได้หลายนัยยะแต่ทั้งนี้ก็แปลว่าเป็นช่วงที่ จะมีเหตุให้ออกไปนอกสถานที่หรือมีเหตุให้พบปะผู้คนมากหน้าหลายตาเพิ่มมากขึ้นอะไรแบบนี้นะ บางทีกะว่าไม่ได้ไปไหน ยังไปเลย กะว่าวันนี้ไม่ได้เจอใครนะฮะจะอยู่บ้านพักผ่อนนะฮะ ก็มีเหตุที่ต้องออกไปข้างนอกหรือมีคนมาหาหรือว่ามีการเมาส์นะฮะหรือว่าการคุยหรือว่าใช้โซเชียลทั้งวันนะครับเนี่ยช่วงนี้มันอารมณ์เหมือนกับ อยู่คนเดียวแล้วได้ไม่นานอะไรเงี้ยนะแปลว่ามันจะมีแรงกระตุ้นนะครับให้ทำกิจกรรมอะไรนอกเหนือจากวันปกติหรือวันพักปกตินะครับ จังหวะดาวมันดีอย่างนี้ฮะในช่วงนี้คือการคุยเจรจาติดต่อต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จนะครับนั้นถ้าทำกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับการงานโอเคถือว่ามีความคืบหน้า ไปในทิศทางที่ดีขึ้นวันนี้ระวังการเดินทางนะครับ มันจะมีเหตุให้แบบหงุดหงิดการเดินทางเล็กน้อยคือมันจะเจอเรียกว่าจะเจอคนที่ผิดนัดผิดสัญญาหรือว่าเลื่อนไปเลื่อนมาถ้าคุณต้องเดินทางร่วมกับใคร ก็ให้รู้ว่าใครบางคนนี่แหละที่เราไปด้วยนะฮะเขาไม่ตรงเวลาบางทีเราเองไม่ตรงเวลานะครับ มันก็กลายเป็นว่า มันก็จะยุ่งๆเหนื่อยๆหน่อยนะครับถ้าต้องขับรถเองก็เผื่อเวลาหน่อยแล้วกันนะฮะ สมมติคุณจะเดินทางไกล เริ่มที่สตาร์ทล้อหมุน 10 โมงนะฮะ คุณก็กะไว้ว่านัดสัก 9:30 นนะฮะอะไรเงี้ยเดี๋ยวเจอคน late นะฮะมันก็จะได้เผื่อๆเหลือๆมันก็จะได้ไม่ late ไปเกินนะครับ แต่อย่างน้อยก็ให้รู้ว่าวันนี้มันจะมีเรื่องของคนเลื่อนนัดผิดนัดหรือว่าไม่คนไม่ตรงเวลา การเงินหมุนทันแก้ปัญหาการเงินได้การจัดการเรื่องเงินทองหรือว่าได้ซื้อของที่ถูกใจ มีรายรับพิเศษพิเศษที่ผ่านมารายจ่ายปุบปับฉับพลันมีนะครับ ช่วงนี้อยู่ก็เจอของถูกใจได้ซื้อของที่อยากได้หรือว่าช่วงนี้มีเรื่องการหมุนเงินพิเศษอะไรพวกนี้เกิดขึ้นนะฮะ เรียกว่าเงินหมุนเป็นพิเศษวันนี้ ได้ซื้อของถูกใจได้ ใช้จ่ายอย่างที่เรา happy มีความสุขนะฮะไม่ใช่โอ้โหไม่อยากใช้ได้ฮะซื้อได้หรือว่าใช้จ่ายได้แล้วก็หมุนได้แล้วก็มีข่าวดีบางทีได้มีลาภปาก คนพาไปทานของอร่อย เรื่องของความรักนะครับระยะนี้คนที่โสดนี่ดวงเด่น มีโอกาสได้พบเจอพูดคุย หรือมีความสัมพันธ์นะฮะที่ลึกซึ้งมากขึ้นกว่าเดิมแปลว่าถ้าคนโสดแล้วมีคนคุยด้วยแหละนะฮะไม่ใช่แบบโสดสนิทเลย โสดแล้วพอจะมีคนคุยด้วยนะครับช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะทำกิจกรรมอะไรต่างๆนานาด้วยกันแล้วก็ไปไหนมาไหนด้วยกัน หรือแม้แต่บางทีไม่อยู่คนละที่ก็ได้คุยนะฮะระหว่างกันเป็นพิเศษหน่อยครับมันก็มีความสนิทกันมากขึ้นนะฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนความรักเด่นช่วงนี้พอจะพึ่งพาอาศัยแฟนได้มีข่าวดีๆเกี่ยวข้องความรักใครที่มีปัญหาทุกข์กังวลใจสิ่งใดก็ตามเดี๋ยวจะมีแฟนช่วยเหลือหรือคนใกล้ชิดกับตัวช่วยเหลือแต่เขาอาจจะช่วยแบบบ่นๆอะไรบ้างแต่อย่าไปซีเรียสครับอย่างน้อยเขามีใจที่ช่วยก็คือโอเคนะครับทีนี้ครับถ้ามันแปลว่าระวังความขัดแย้งเล็กๆระหว่างกันเนาะ แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะฮะมันไม่ใช่มันคือแบบเรื่องเขาเรียกเรื่องขี้หมูลาขี้หมาแห้ง คือมันไม่ได้มีอะไรที่ เป็นประเด็นนะฮะ มันเป็นอารมณ์กระจุกกระจิกเล็กน้อยนะครับโอเคนะ ห้ามยั่วโมโหกันนะต่อมาสุขภาพร่างกายนะครับปวดหัวจุกเสียดแน่นท้องลมกรดแก๊สเยอะถ้าดีจะมาสวครับอาการปวดหลังคอบ่าไหล่ครับ save ร่างกายนะครับ ต่อมาเมถุนฮะกิจกรรมของราศีเมถุน มีโอกาสได้ทำอะไรเป็นพิเศษ ใครที่ทำอะไรในช่วงนี้มีความคืบหน้าไปในกิจการหรือว่าภารกิจต่างๆดีขึ้น จริงๆวันนี้มันมีความ โดดเด่น ดาวเกี่ยวกับเงินทองเด่นนะครับ เนื่องจากว่าดาวเงินทองคือดาวพระจันทร์เลข2โคจรเป็นเกษตราธิบดีนะครับ มันก็มีโอกาสมีโชคฟลุก หรือมีโอกาสได้ซื้อของที่ถูกใจ มีโอกาสหมุนเงินได้ ใครที่ตั้งใจอยากทำอะไรเป็นพิเศษก็มีความคืบหน้าในเรื่องต่างๆ ไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีโอกาสได้เรียกว่าถ้าใครที่จำเป็นนะฮะจะต้องเดินทาง หรือจะทำอะไรที่นอกเหนือจากงานปกติที่ทำนะครับมันก็มีความคืบหน้าจริงๆวันนี้เป็นวันดีที่ดีนะฮะถ้าคุณมีภารกิจอะไรนี่แหละก็อยากทำอะไรทำเลยนะครับ จังหวะดาวมันได้เอ่ยปากให้ใครช่วยก็ยังพอได้อยู่แล้วก็ มีลาภมีโชคลาภ ตัวโชคลาภเป็นในทั้ง เงินทองหรืออาหารของเรียกของกินอร่อย หรือว่าได้ไปในที่ที่เราอยากไปนะฮะมีเกณฑ์การเดินทาง ก็เดินทางโอเคปลอดภัยดีแต่ต้องบอกนะว่า มันจะมีความขลุกขลักระหว่างทางเป็นพิเศษนะครับ คือปกติอาจจะขลุกขลักมีรถติดอะไรบ้าง แต่ว่ารอบนี้อาจจะเจอ รถข้างๆเสียนะฮะหรือว่าเจอเรื่องอะไรที่แบบ ประหลาดใจตกตื่นใจนะครับ แตกตื่นใจ ตกใจนะอะไรเงี้ยนะครับ นะประมาณนะก็คือมันไม่ราบรื่นนักนะในการเดินทางในวันนี้นะครับ แต่ไม่ใช่มีอะไรที่แบบรุนแรงนะ ต่อมาฮะเรื่องของ แต่เงินทองนี่ดีนะฮะช่วงนี้อย่างที่บอกว่าดาวพระจันทร์คือดาวการเงินโคจรเป็นเกษตราธิบดีมีโอกาสได้เงินพิเศษหรือค้าขายได้ได้ซื้อของที่ถูกใจเงินหมุนเงินได้แล้วก็มีดวง ข่าวดีได้เจอหรือได้ซื้อของที่เราอยากได้มานานอะไรเงี้ยนะฮะหรือว่ามีคนมอบของขวัญของพิเศษให้ วันนี้ถือเป็นวันที่ดีนะครับใน เรื่องของการเงินนะฮะแต่เรื่องความรักครับทั้งโสดและไม่โสดความรักวันนี้เด่น พอจะพึ่งพาอาศัยให้ช่วยเหลือเรื่องต่างๆนานาได้ มีโอกาสได้ไปในที่ที่เราอยากไปนะครับ จริงๆความรักในช่วงนี้มันมีดวงความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งมากขึ้น ช่วงนี้เจอกัน ก็จะสนิทกันมากกว่าเดิมถ้าใครที่แบบเพิ่งเจอกันใหม่ๆนะฮะมันจะเป็นข้อหมายประมาณที่ มีความสุขความทุกข์ผสมกันในวันนี้ครับมันก็ทำให้มีความประทับใจนะครับในการพบเจอกันเป็นพิเศษในวันนี้นะครับ คุณจะนัดเจอกันคุณจะนัดครั้งแรกคุณจะอะไรก็ตามนะฮะก็ได้นะฮะ ต่อมาดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของ แต่ว่าคนที่โสดต้องเตือนฮะระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะฮะคุณสแกนดีๆนะฮะสุขภาพร่างกายครับร้อนในปวดหัวเป็นไข้ให้ดีในวัยสวครับอาการจุกเสียดในท้องลมกดแก๊สเยอะ แล้วก็มีการปวดหลังคอบ่าไหล่ครับ save ร่างกายนะครับ ต่อมาฮะชาวราศี เมษเสน่ห์เมษเสื้อผ้านะครับวันนี้เน้นสีสดใสนี่เดินทาง ก็ยังโอเคปลอดภัยเพียงแต่ว่าระวังเรื่องของอารมณ์เสียในระหว่างการเดินทางนะครับ มุมดาวการเดินทางมีการเลื่อนคลาดเคลื่อน ก็แปลว่าใครบางคนไม่ตรงเวลาแหละ เดินทางนัดหมายพบเจอล้อหมุน ไม่เป็นไปตามที่เราตั้งใจและต้องการเท่าไหร่นัก เราก็ต้องคอยย้ำคอยเตือนดีๆสำหรับใครที่ต้องเดินทางไกลในวันนี้ร่วมกับเรานะครับ เผื่อเวลานิดนึงด้วยนะฮะแล้วก็ช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวกับการหมุนเงินใช้เงินโอ้โหหนักหน่วงครับ ดาวการเงินแต่ว่าไม่ใช่แบบหนักหน่วงแล้วไม่มีใช้ครับมันมีใช้แต่ว่ามันจะต้องใช้ในหลายๆเรื่องที่เรา ทั้งจำเป็นไม่จำเป็นนะฮะช่วงนี้จะเจอแบบนี้ทั้งนั้นเลย มันดีตรงที่มันพอจะหาเงินมาหมุน ได้ทันเวลา มีโอกาสมีจ็อบพิเศษหรือว่าได้คนช่วยเหลือนะครับจะเป็นอะไรก็ตามอย่างน้อย มันก็มีสัญญาณบวกก็คือมีข่าวดีๆเรื่องเงินในท้ายที่สุดหรือว่าได้ซื้อของที่ถูกใจ โอเคนะครับ ต่อมาครับ แต่บอกนะฮะว่าคนราศีเมษช่วงนี้ ดวงแฟนเด่นนะฮะจะใช้บริบาลหรือว่าอยากให้เขามาช่วยหรืออยากจะช่วยเขานะฮะก็ได้ตามที่เราต้องการนะครับ มันก็เรียกว่า ดวงยังเสริมกันอยู่ ต่อมาชาวราศีพฤษภ เรื่องของ เสน่ห์เสื้อผ้าวันนี้เน้นลายๆครับ ลายทางลายควางลายพรางลายการ์ตูนลายดอกเลยนะฮะ นี่เดือนนี้เขายังให้ใช้เรื่องการเล่นสงกรานต์ได้ค่อนเดือนนั้นเราก็ยังใส่เสื้อลายลายดอกได้กิจกรรมวันนี้แต่ว่าหน้าตาวันนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตา เรียกว่าแต่งหน้าแบบสดใสนะฮะกิจกรรมต่างๆวันนี้มีความคืบหน้าในทิศทางที่ดีขึ้นมีการเดินทางระยะสั้นเดินทางปลอดภัยดีการคุยเจรจาสำเร็จช่วงนี้แต่ว่าดาวเรื่องของความเหนื่อยหรือว่าเพลียๆช่วงนี้ก็เยอะฉะนั้นก็ save ร่างกายด้วยนะครับวันนี้มีการเปลี่ยนแผนบางอย่างตั้งใจจะไปสุดท้ายไม่ได้ไปนะครับแต่โดยรวมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่รุนแรงหรือว่าร้ายแรงอะไรเท่าไหร่ครับเป็นวันที่ ทำอะไรได้เต็มที่เพียงแต่ว่าระวังการเดินทางระวังเรื่องของเวลานะฮะระวังเรื่องคนนะครับที่ พูดไม่เป็นคำพูดนะครับต่อมาชาวราศีเมถุน เสน่ห์เมถุนเสื้อผ้าช่วงนี้เน้นสีสดใสเหมือนกันนะครับโหงวเฮ้งเด่นใบหน้าวันนี้ใบหน้าสะอาดตาล้างหน้าสะอาดหรือไม่ก็ถ้าแต่งหน้าแต่งหน้าสดใสกิจกรรมต่างๆมีความคืบหน้าในทิศทางที่ดีขึ้นมีข่าวเด่นเรื่องเงินทอง หมุนเงินได้หรือได้ซื้อของที่ถูกใจมีคนช่วย support บางอย่างหรือมีคน พาเราไปกินพาไปเที่ยวนะครับอะไรก็ตามก็คือมันมีความสุขในเรื่องของการเดินทางและการเงินนะครับในช่วงนี้มีอีกอย่างครับจุดเด่นคือ ถ้ามีเรื่องเดือดร้อนมีคนช่วยนะครับ ดาวประจำตัวของเราคือดาวพุธโคจรเป็นประเป็นนิดอ่อนแรงหมดพลังแต่ดาวศุกร์มาช่วยเสริมนะครับแต่ว่าให้รู้ว่าช่วงนี้อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนมันจะมีใครที่กวนประสาทเราหรือใครที่แบบคอยหักหลังหรือกลั่นแกล้งรังแกเรื่องหมั่นไส้เรานะฮะจะหมั่นไส้เห็นได้ชัดหรือว่าหมั่นไส้แอบหมั่นไส้ก็มีฉะนั้นช่วงนี้ทำอะไรก็ต้องระวังนะครับ ระวังสุขภาพร่างกายระวังอุบัติภัย แล้วก็อย่าต่อล้อต่อเถียงใครนะฮะช่วงนี้ถ้าดาวพุธนะฮะโคจรไปตำแหน่งเนี้ยคนเรียกโคจรหมดพลัง ดาวพุธคือปากหรือคำพูดวาจาถ้าเถียงใคร ไม่ใช่ชนะหรือแพ้นะครับเพียงแต่ว่ามันจะทำอีกฝั่งหนึ่งโมโหขึ้นแล้วเราจะเดือดร้อนขึ้นนะฮะก็ save ร่างกายแล้วก็จิตใจแล้วก็คำพูดวาจานะ จบครับขอบคุณที่ตามนะครับท่านที่ฟังกลางคืนก็ขอให้ นอนหลับอย่างมีความสุขเนาะท่านที่ฟังวันรุ่งขึ้น ขอให้มีเรื่องดีๆสิ่งดีๆคนดีๆการเดินทางที่ปลอดภัยแล้วก็มี ความหวังใหม่ๆนะฮะและได้ทำสิ่งที่เราต้องการครับเอาละครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับลุยสู้กันต่อในวันนี้ครับสวัสดีครับ